สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับผมก็จะกล่าวถึงการผูกดวงชะตากำเนิดนะครับด้วยโปรแกรม OrbLink 2.0 นะครับการผูกดวงชะตากำเนิดให้ทุกท่านนะครับมาที่ เมนู Info ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเมนูในการผูกดวงทุกชนิดของโปรแกรม OrbLink นะครับเมื่อคลิกที่ Info นี้จะมีสับเมนูย่อยขึ้นมานะครับว่า Set Info Set Chart Info นะครับเมื่อคลิกที่เมนูนี้นะครับก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่นะครับชื่อหน้าต่าง Enter Chart Info นะครับซึ่งต่างนี้จะมีการทำงานแบ่งออกเป็น 2 ส่วนครับก็คือส่วนซ้าย มือนะครับก็คือส่วนของฐานข้อมูลครับส่วนขวามือก็คือส่วนของการป้อนข้อมูลใหม่นะครับหรือการผูกดวง อันใหม่นะครับซึ่งบรรทัดแรกนะครับจะเป็นส่วนของการตั้งค่ากลุ่มนะครับหรือการจัดเก็บนะครับภาพดวงชะตานะครับเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาในส่วนของฐานข้อมูลตรงนี้นะครับท่านสามารถเพิ่มลดนะครับหรือว่าแก้ไขนะครับกลุ่มดวงที่ทำไว้ให้โดยการคลิกที่ Edit Info Type ตรงนี้นะครับอันดับต่อมานะครับก็คือเป็นช่องของการป้อนข้อมูลเกี่ยวกับ Title นะครับหรือว่าชื่อของดวงชะตาที่กำลังผูก นะครับช่องต่อมานะครับก็เป็นส่วนของวันที่นะครับซึ่งโปรแกรม OrbLink 2.0 นะครับท่านสามารถจะป้อนวันที่นะครับเป็นในรูปแบบของปีพศได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านป้อนเป็นปีพศแล้วท่านต้องคลิกที่ปุ่ม BE ตรงนี้นะครับคลิกเลือกที่ BE นะครับโปรแกรมจะทำการ convert ปีพศที่เราป้อนไว้ในช่อง วันที่ตรงนี้นะครับให้เป็นปีคศให้อย่างอัตโนมัตินะครับโดยพื้นฐาน default นะครับให้คลิกที่ AD นะครับแล้วก็ทำการป้อนเป็นคศนะครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะเลือกวันที่ได้โดยการคลิกที่เมนูตรงนี้นะครับจะเปิดหน้าต่างนะครับปฏิทินขึ้นมาทำให้เราหาวันนะครับปีนะครับในการผูกดวงได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งหน้าตาตรงนี้นะครับก็จะปรับเปลี่ยนไปตามเวอร์ชั่นของ Windows ที่ท่านกำลังใช้อยู่นะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของการป้อนเวลานะครับท่านสามารถป้อนเวลานะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับดังเช่น ที่ผมชี้เมาส์ไปที่ช่องนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับการป้อนขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ สถานที่นะครับซึ่งจะเป็นตัวกำหนด latitude นะครับ longitude หรือว่า time zone นะครับ ซึ่ง ท่านสามารถป้อนได้โดยตัวเองนะครับถ้าท่านทราบ latitude longitude หรือว่า time zone นะครับแต่ถ้าไม่ทราบนะครับ OrbLink นะครับก็จะเตรียม ฐานข้อมูลในส่วนของสถานที่ไว้ท่านแล้วโดยการกดปุ่ม search ตรงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างปุ่ม search นะครับ พอผม search ตัวนี้นะครับก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับ รายชื่อสถานที่และข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะค้นหาได้ในช่องค้นหานี้ได้โดยง่ายเลยนะครับหรือจะคลิกที่ Search by ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคลิกก็จะมีชื่อของประเทศนะครับเพื่อเลือกหมวดหมู่ของประเทศก่อนในการผูกดวงนะครับ ท่านอาจจะคลิกที่ประเทศไทยตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของรายชื่อจังหวัดในประเทศไทยนะครับเรียงจากอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับหรือถ้าเป็นประเทศอื่นนะครับก็จะเรียง อักษรจาก A ถึง Z นะครับก็แล้วแต่ประเทศที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับผมสาธิตการค้นหานะครับอย่างผมต้องการค้นหาจังหวัดสงขลานะครับผมก็ป้อน สงขลาเข้าไปไม่ต้องพิมพ์หมดก็ได้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วโดยโปรแกรม OrbLink จะค้นหา จังหวัดที่มีอักษรประกอบด้วยสอเสือและงองูที่เราป้อนเมื่อตะกี้นี้อย่างอัตโนมัตินะครับเราก็แค่ทำการคลิกเลือกนะครับจังหวัดที่เราต้องการอย่างผมต้องการสงขลาผมก็คลิกที่จังหวัดสงขลาหนึ่งทีนะครับข้อมูลข้างล่างจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับเป็นข้อมูลของจังหวัดที่เราเลือกนะครับแล้วก็พร้อมสำหรับการที่จะนำไปใช้แล้วนะครับโดยการกดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับพอกดปุ่มโอเคไปแล้วนะครับ ในส่วนของสถานที่นะครับลองติจูดและติจูดแล้วก็ time zone ตรงนี้นะครับก็จะ ปรับค่าใหม่ตามค่าที่เราเลือกเมื่อกี้นี้อย่างอัตโนมัตินะครับก็พร้อมที่จะกดปุ่มโอเคเพื่อผูกดวงได้แล้วครับแต่หากท่านนะครับต้องการที่จะ เก็บดวงกำเนิดนี่นะครับไว้ในฐานข้อมูลนะครับก็ต้องมาทำงานในส่วนของฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือของโปรแกรมนะของหน้าต่างนี้นะครับซึ่งก็อาจจะมีปุ่มนะครับที่เขียนว่า add info to db นะครับที่ย่อมาจาก database ก็คือป้อนข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลตรงนี้นะครับเพียงแต่ท่านกดคลิกตรงนี้นะครับก็จะมี หน้าต่างขึ้นมาเพื่อขอคำยืนยันในการบันทึกดวงชะตาลงฐานข้อมูลนะครับเมื่อกดปุ่ม yes นะครับดวงชะตาที่เราผูกเมื่อตะกี้นี้นะครับก็จะถูกบรรจุลงไปในฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับซึ่งท่านสามารถที่จะค้นหานะครับรายชื่อที่เราเคยเก็บบันทึกไว้นะครับได้ในช่องเสิร์ชตรงนี้นะครับสามารถพิมพ์ชื่อนะครับอย่างพิมพ์ตัวอักษร เข้าไปนะครับก็จะมี รายชื่อของฐานข้อมูลที่เราเก็บไว้นะครับในส่วนของดวงชะตาขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะ ค้นหาจากกลุ่มนะครับหรือฟอรัมที่เรา บันทึกไว้นะครับในช่วงแรกก่อนที่เราจะเก็บบันทึกในฐานข้อมูลนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นการค้นหาในหมวดฟอรัมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะครับเพื่อให้มันป้อนข้อมูลกรอกในช่องนี้อย่างอัตโนมัติอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเมื่อเราคลิกเลือกเสร็จนะครับฝั่งนี้ก็จะกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับอย่างผมอาจจะเติมเลข1เข้าไปว่าเป็นตัวอย่างที่1นะครับผมก็สามารถแก้ในฐานข้อมูลได้โดยการกดปุ่ม edit info ตรงนี้นะครับข้อมูลก็จะ มีคำยืนยันมาเตือนมาก่อนนะครับว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลชื่อดวงตัวอย่างนี้ใช่ไหมถ้าผมกด yes นะครับดวงตัวอย่างตรงนี้นะครับเมื่อเรากดไปที่รวมบทความเมื่อกี้นี้ก็จะพบว่าดวงตัวอย่างที่เรา พิมพ์เมื่อกี้นะครับจะมีเลข1เพิ่มขึ้นมานะครับท่านสามารถคลิกเลือกแล้วก็ลบข้อมูลที่ไม่ต้องการออกได้ตามใจชอบนะครับและเมื่อพร้อมนะครับ ในฝั่งของข้อมูลที่เราป้อนครบถ้วนแล้วนะครับเราก็สามารถกดปุ่มโอเคเพื่อเริ่มต้นของการผูกดวงอย่างอัตโนมัติได้แล้วครับผมกดปุ่มโอเคนะครับ ดวงก็จะผูกอย่างอัตโนมัติขึ้นมาครับโดยที่ เราสามารถที่จะพร้อมต่อการพยากรณ์แล้วครับสวัสดีครับ